ผ้าไทยผ้าทอค่ะ ลายแมงปอแฟนซีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ของขวัญของฝากสุดพรีเมียมนะคะ คุณลูกค้าค่ะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะ ผ้าทอสี่ตะกอผ้าฝ้ายทอมือนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมเห็นลายดอกแก้วเล็กๆไหมคะอุ้ยเห็นนะนี่ตรงขาวๆนี่นี่จ้ะนี่แหละนะคะ สัญลักษณ์เอกลักษณ์อัตลักษณ์นะคะ ถ้าว่าเป็นผ้าทอมือสี่ตะกอต้องมีลายดอกแก้วเล็กๆน้อยๆแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้บนผืนผ้านะคะ คุณลูกค้าคะขออนุญาตแจ้งก่อนว่าเวลาคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าหรือเวลาลูกค้าดูนะ ถ้าเป็นผ้าทอมือสี่ตะกอนะคะ จะมีลายลูกแก้วเล็กๆแบบนี้นะคะ บนเนื้อผ้าบนผืนผ้านะคะ คุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากราคาสินค้าสวยๆผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมนะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดสรรนะคะ จัดสรรคัดเลือกมาให้คุณลูกค้านะคะ ทุกท่านอย่างดีเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ส่งตรงจากกลุ่มนะคะ แม่ๆนะคะ ทอมาส่งนะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราโดยตรงเลยนะคะ คุณลูกค้าคะพร้อมกับนะคะ มีตะกร้าสุดชิคนะคะ ช่วงนี้เดือนสิงหาคมนะคะ สิงหาคมนี้นะคะ คุณลูกค้าคะมีตะกร้าสุดชิคแถมให้นะคะ ทุกออเดอร์เลยนะคะ คุณลูกค้าคะขอเพียงแค่นะคะ ยอดสั่งซื้อนะคะ ตั้งแต่ 990 บาทขึ้นไป 990 บาท 990 บาทขึ้นไปนะคะ แถมให้ฟรีแถมให้ฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อผ้านะคะ กับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ทุกออเดอร์เลยจ้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะ ขนาดหน้าผ้า9ขนาดหน้าผ้า 95 เซนขนาดหน้าผ้า 95 เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่นะคะ 200 เซนติเมตรค่ะ ลายแมงปอแฟนซีลายแมงปอแฟนซีสวยๆผืนนี้ค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ลายแมงปอแฟนซีสวยๆจากคุณลูกค้าขาสวยๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ นี่เลยค่ะ รับผืนนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ 1,590 บาท 1,590 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ หน้าผ้านะคะอยู่ที่ 95 เซนหน้าผ้าอยู่ที่ 95 เซนลายแมงปอแฟนซีตีนแดงนะคะ ตีนแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยาว 200 เซนติเมตรยาว 200 เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ผ้าทอมือสี่ตะกอนะ ผ้าทอมือสี่ตะกอนะคะ จะมีความหนานุ่ม จะมีความหนานุ่มแบบพิเศษพรีเมียมสุดๆไปเลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะ คุณลูกค้าที่ชื่นชอบเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะน้องหมาแบบว่าชอบแบบว่าใส่เป็นผ้าคลุมไหล่ได้นะเวลาเราไปเที่ยวเนาะเวลาเราเดินทางนะคะ เดี๋ยวก็เราจะไปเที่ยวนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ขึ้นเครื่องไปเนาะนี่เดี๋ยวจะใส่ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ใช้เป็นผ้ารุ่นนี้แหละค่ะเนาะใส่ไปเที่ยวนะคะ ให้แบบสวยๆนะคะ ให้แบบว่าใครๆก็มองแบบว่าอุ้ยทำไมแบบว่าคลุมผ้าสวยจังเลยเนาะผ้าสวยผ้าดีมีคุณค่ามี story นะคะคุณลูกค้าค่ะ ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ผลิตภัณฑ์สินค้า handmade ส่งตรงจากชุมชนนะคะ จนถึงนะคะ มือของคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าจ๋าสวยๆ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสวยตะกร้าสุดชิคนะคะ ที่จัดทำมาพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านของเราง่ายๆค่ะ เพียงแค่โทรมานะคะ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 0890416008 เพิ่มเพื่อนนะคะ แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ 0890416008 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จะใส่เป็นผ้าคลุมไหล่ ใส่เป็นผ้าถุงนะคะ ใส่เป็นผ้าซิ่นคือพรีเมียมสุดๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าใส่ได้เลย คุณลูกค้าใส่ได้เลยนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ จะใส่เป็นทรงไหนดี จะใส่เป็นทรงไหนดีคะ ใส่เป็นแบบจีบข้างไหม จีบข้างปล่อยชายก็ได้ จีบข้างปล่อยชายนะคะ ถ้าจีบข้างปล่อยชายนะ คุณลูกค้ามีเพียงแค่สายรัดซิ่นก็สวยแล้วค่ะ เห็นไหมอ่ะหนึ่งทรงจ้า นี่เลยค่ะ ใส่กับสายรัดซิ่นเข็มขัดได้เลยค่ะ ใส่สายรัดซิ่นเข็มขัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ เห็นไหมได้หนึ่งทรงแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบบปล่อยชายนะ จีบข้างปล่อยชายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ 1,590 บาท ใส่ได้หลากหลายทรง ใส่ได้หลากหลายแบบมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะเนาะ เก็บริมมาเรียบร้อยเห็นไหมสวยไหม แล้วก็นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ก็มามัดนะคะ กับบริเวณนะคะ อีกชายหนึ่งที่เราเตรียมไว้ แค่นี้เองค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะใส่ผ้าซิ่นง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยไหมพรีเมียมสุดๆเลยจากคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องเป็นผ้ารุ่นนี้นะ ที่จะสามารถนะคะ จับเป็นนุ่งซิ่นแบบนี้ที่เข้าสะโพกนะ เข้าเอวเข้าสะโพกแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตเป็นผ้ารุ่นนี้เลย เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ4ตะกอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องเป็นผ้ารุ่นนี้เท่านั้นค่ะ ที่สามารถนะคะนำมาสวมใส่แบบนี้ได้เลยค่ะ วิธีการ test ง่ายๆ วิธีการ test เหมือนผ้าไหม6ตะกอ ขออนุญาตแจ้งเลยว่าเป็นเทคนิคเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะทำนิ้วโอเคแบบนี้โอเคนะทำนิ้วโอเคแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะจากนั้นนะคะ จับนะคะปลายซิ่นทางด้านนี้รูดมาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ นี่นุ่มไม่ได้ปล่อยเลยนะ คุณลูกค้าดูก่อนต้องเป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นวิธีการ test นะคะว่าผ้ามีความนะคะ มีความหนานุ่ม บางเบาบางเบาสวย คุณลูกค้าค่ะพรีเมียมสุดๆเนาะขอยกนิ้วให้เลยค่ะ สินค้ารุ่นนี้นะคะ จากกลุ่มนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านนะคะที่เนาะ ทอร่วมกันเนาะจัดสรรสรรสร้างนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ สวยๆงามๆนะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมเยอะแยะมากมายเนาะผ้าอเนกประสงค์เนาะ อเนกประสงค์